อันนี้ก็จะเป็นพวกงานไม้เส้นนะครับผมเนี่ย งานไม้เส้นนี้จะทำมีบล็อก ประมาณตั้งแต่1 มิลเนาะ1 มิล2 มิล3 มิล ยันจนถึง5 มิล7 มิลอย่างเงี้ยส่วนมากที่ลูกค้าใช้พวกก้านธูปทำพวกนี้ก็อยู่ที่ประมาณก้านความโตอยู่ที่ประมาณ5 มิลเนี่ยครับตัวเนี้ยนะ5 มิลแล้วก็สกัดขัดแล้วก็ส่งให้กับพี่ๆเขาบางพี่บางคนก็บอกให้ นำไปแช่น้ำยาเนาะแช่น้ำยาป้องกันมอดให้ก็ได้ไม่แช่ก็ได้อย่างเงี้ย กับบางคนก็เอาไปทำพวกงานมูลี่เนาะแล้วแต่พี่เขาจะสั่งบางคนก็เอาเสาเอาความยาวแค่30 เซน40 เซน60 เซนก็แล้วแต่ที่เขาจะสั่งมาเนาะ อย่างกับเส้นหนึ่งอย่างกับที่พวกที่ขายทุกวันเนี้ยเส้นนี้นะ เส้นหนึ่งก็บาทหนึ่งความยาวที่31 เซนอย่างเงี้ยครับผม อยู่ที่ว่าพี่เขาจะบางคนก็เอายาว50 เซนบางคนก็เอายาวเมตรหนึ่งบางคนก็เอาเมตร20อย่างเงี้ยบางคนก็เอาเมตร50อย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าถ้ายาวๆเนี่ยมันจะไม่ใช้งานไม่ค่อยดีเนาะสำหรับไม้มันก็จะเป็นไม้เหลากลมอย่างเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยครับผมเป็นไม้ที่เราเหลากลมเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำยาป้องกันมอดให้อย่างเงี้ย งานเหลากลมนี้สามารถไปทำพวกก้านธูปบ้างเนี่ยมันมีแล้วแต่พี่ๆเขาจะนำไปใช้งานบางคนก็ไปทำมูลี่บางคนก็ไปทำลูกกรงบางคนบางท่านก็เอาไปใช้งานในงานของไอ้พวกงานตกแต่งนะครับเป็นไม้ดัดไม้ไอ้ที่ว่าใช้โครงสร้างยาวๆนะที่เหลากลมแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเหลามือมันก็จะไวนิดหนึ่งนะถ้าเราเหลาเครื่องมันก็จะช้าค่อยๆเหลาไปบางคนก็เอาไปทำพวกคันเบ็ด ก็แล้วแต่ไอเดียพี่ๆเขาอะนะ บางคนแล้วแต่สไตล์และไอเดียของแต่ละท่านเนาะ บางครั้งผมก็ยิงไปทำคันเบ็ด ส่งให้พี่เขาเยอะมากครับผม ที่เขาเอาไปทำเบ็ดพวกแถบที่เขาจะอยู่แถวภาคกลางอะครับ เอาไปทำร้านเบ็ดนะไม่ต้องมานั่งเหลาครับ ไปถึงก็บากหัวเสร็จแล้วก็ใส่ตะขอได้เลยอย่างเงี้ยเนาะใส่ตะขอ ก็นำจำหน่ายเลยอย่างเงี้ยกับการทำคันเบ็ดนะคันเบ็ดที่ว่าทำขายกันทั่วๆไปครับผมไม้พวกนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกไม้ไผ่ไผ่ซางเป็นไผ่เนื้อแข็งนะถ้าเป็นไผ่เนื้ออ่อนนี่จะไม่ค่อยดี บางคนบางท่านที่เขาก็เอาไปค้ำยันต้นกัญชาส่วนมากณชั่วโมงนี้นะ ที่เขาสั่งไปค้ำยันเนาะ ค้ำยันแต่ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับอย่างเงี้ย ที่เอาไปทำเลื้อยอย่างเงี้ยมันก็จะถูกหน่อยครับผม มันจะถูกกว่าเส้นพลาสติกเนาะถูกกว่าเหล็กเยอะมากเลยอย่างเงี้ย กับการที่ว่าที่เขาจะนำไปประยุกต์กับใช้งานนะผมก็ทำประมาณนี้จะที่เหลือผมก็จะเอาแบบแช่น้ำยากับไม่แช่น้ำยาเท่านั้นเองเนาะครับมันก็ส่งให้ที่เขาช่วงนี้ไม่มีเวลาแปรรูปเลยงานตอนนี้เมื่อก่อนก็จะทำเป็นพวกงานมูลี่เนาะงานมูลี่ส่งให้พี่เขาแบบนี้บางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลาทำก็ ตัดมาแล้วก็ยิงส่งเป็นเส้นเป็นเส้นไปอย่างเงี้ยครับผมบางที่พี่เขาก็สั่งมาทีละพันทีละ5,000 3,000 10,000เงี้ย ที่เขาเอาไปทำอะไรก็สุดแท้แต่ที่เขาจะนำไปประยุกต์ใช้งานกับงานไม้เส้นนะครับผมสวัสดีครับ อ๋อสถานที่ทำก็อยู่ที่แถวบ้านผมก็อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเบอร์โทรผมก็ 0899502128 นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็เบอร์ 0654411286 นะครับ